สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับอยู่กับ game Anime Ranger นะครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับเป็นอัปเดตหนึ่งนะครับนี่ครับทุกคนอัปเดตใหม่นี้นะครับมีอะไรมาบ้างนะครับเพิ่ม สิบสาม ตัวละครใหม่นะผมสอง title ก็คือสองฉายาใหม่นะทุกคนแล้วก็หนึ่ง story mode แล้วก็หนึ่ง portal นะครับผมส่วนระบบก็จะมีระบบเพิ่มมาใหม่เป็นระบบ Daily Reward ที่แบบปรับใหม่มั้งแล้วก็ระบบทัวร์นาเมนต์นะครับ Battle Pass นะแล้วก็ Portal นะครับผมโอเคครับแล้วก็มีปรับสมดุลเต็มไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคนก็เริ่มแรกที่เพิ่มมาก็คือนี่ครับ เป็น story ใหม่นะฮะ story Ghoul City นะครับก็จะได้ของใหม่ๆนะแล้วก็อันสุดท้ายจะมีโอกาส drop ประตู ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็โหมด Ranger ใหม่นะครับเป็นโหมด Ghoul City นี่ครับผมเพิ่งลงเสร็จไปนะฮะก็จะ drop ประตูนะครับพอเราได้ประตูมาใช่ไหมครับทุกคน เราก็ต้องเปิดประตูนะเพื่อเอาไปต่างโลกนะครับซึ่งเราสามารถนำ อาร์ ซี Cell มาแลกตรงนี้ได้นะครับทุกคนนี่ฮะแลกของได้จะได้เป็น Quincy Box หรือเป็นไอเทมต่างๆที่เอาไว้เก็บอัปเกรด Evo ตัวละครก็ได้นะครับผมจะเอาเป็น Quincy Box นะทุกคนเราก็เริ่มไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะเปิดประตูเลยครับประตูสามารถลงได้สี่คนนะครับทุกคนรวมตัวเราด้วยเป็นสี่คนนะครับก็แต่ละประตูก็จะมีโอกาส drop ตัวละครแตกต่างกันไปนะฮะและนี่นะครับผมก็เป็นในด่านนะฮะหน้าตาดูดีนะครับด่านใน portal ก็เหมือนกับด่านธรรมดาเลยนะครับหน้าตาเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะฮะก็จะออกมาเป็นนกฮูกนะฮะนี่ฮะคิมสันโอนะนกฮูกโอ้โคตรเท่เลยอันนี้จะเป็นตัวเอ่อเขาเรียกนะเอโตะนะนกฮูกของเอโตะนะครับโอ้ตัวโคตรใหญ่นะโจมตีมันโจมตีมันนี่เซตของผมก็จะเป็นเซตนี้นะฮะมีมีตัวโซลาฟิตนะครับผมแล้วก็ตัวข้างขึ้นไอลุยแล้วก็เป็นตัวจากเรื่องอ่าเดดอะไรนะครับแล้วก็เป็นเซเบอร์ใช่ไหมน่าจะชื่อเซเบอร์แล้วก็อิทาจินะครับร่างอีโวแล้วแล้วก็เป็นนารูโตะร่างธรรมดานะครับนี่ฮะโจมตีไปเลือดบอสอยู่ที่ประมาณล้านห้าแสนนะครับสำหรับด่านนี้นะฮะแล้วบอสคือฮะตีดูฮะตีโคตรเวอร์นะครับแต่ ability ability damage ก็คือไม่ได้แรงขนาดนั้นนะก็ใช้ได้นะครับโจมตี cooldown คือช้ามากนะครับตัวนี้นะลุยมันลุยมันฆ่ามันฆ่ามันนี่แหละตัวละครผมเราสามารถอัปเกรดตัวละครได้ด้วยนะฮะโดยกดที่ทีมนะครับเห็นไหมมันจะมีรูปแบบเงินให้เราอัปเกรดเราอัพได้นะครับผมจับตัวหลักๆไปก่อนแล้วกันนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอัพไปนี่อัพไปเรื่อยๆนะโอเคก็ตันแล้วโจมตีไปโจมตีไปอ่าบอสโหบอสกระโดดขยุมหัวเลยเนี่ยบอสก็ตึงเกินเราสามารถ delete ได้นะเพื่อที่จะให้ตัวละครมันออกมาใหม่เลยนะฮะโอเคแต่ผมไม่ delete นะครับอ่าสู้เขาสู้เขาสู้เขาต่อไปคาทาเคชิอ่าโจมตีไปบอสเลือดบอสเลือดคือเยอะมากนะถ้าเกิดผู้เล่นใหม่เนี่ยจะลง rate นี้ไม่ไหวนะครับเพราะว่าต้องใช้ตัวละครที่เยอะน่าดูเลยนะฮะส่วนตัวผมมีตัวละครประมาณนี้ก็พอสู้ได้แล้วนะครับแต่ยังไม่เก่งนะผมตัวละครผมสามารถติด top ร้อยของเซิร์ฟได้นะฮะก็คือคนเล่นเป็นหมื่นผมติด top ร้อยอ่ะเออตึงเกินตึงเกินอยู่ที่อันดับร้อยเป๊ะๆเลยมั้งเพราะว่าผมลงได้ประมาณสิบเก้านาทีสำหรับทัวร์นาเมนต์นะเริ่มตีไปเดี๋ยวมาดูกันนี้ว่าเราจะได้อะไรมานะมัน drop ตัวละครระดับ Ranger นะทุกคนซึ่งเป็นตัวละครที่ระดับสูงสุดตอนนั้นตอนนี้เลยทุกคนแรงกว่าระดับ secret อีกนะฮะระดับ Ranger นะครับคือตึงจัดนะสำหรับ portal ประตูนี้ ตบมันตบมันไม่นะ ตายเราตายหมดเลยอ่ะ โจมตีเขาปังนี่ฮะโดน ulti ไป โดน ulti ไปทีเดียวฮะจุกเลยครับ อ่าโจมตีไปนี่ เลือดเขาจะหมดแล้วนะครับ ลุยเราเก่งมากนะลุยเราคือ the แบกของทีมเลยนะครับ และเดี๋ยวเราอัพนี่ฮะ อิทาจิด้วยอิทาจิเอาไป อิทาจินี่อิทาจิก็เก่งอยู่นะครับแต่ cooldown ability คือนานจัดเลยนะฮะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสองวิอ่ะโคตรนาน สวยตายแล้วครับอ่าพอตายแล้วเราก็ต้องไปตีบ้านเขาครับเหมือนเล่นเหมือนเล่น LINE Rangers เลยทุกคนเกมนี้นะฮะ แทบไม่ต่างจาก LINE Ranger เลยมาแล้วมาแล้ววิ่งออกมา วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาอันนี้เป็น ไอ ดี รองผมนะครับไม่ใช่ ไอ ดี หลักนะฮะ นี่ถึงบ้านแล้วมาดูกัน ไปโอเคชนะแล้วครับ เราก็ได้เป็นอะไรมาบ้างอันนี้ฮะเป็น อาร์ ซี Cell นะทุกคนเสียดายอ่ะไม่ได้ไม่ได้อะไรนะไม่ได้ตัวเอโตะนะฮะ โอเคมาแล้วผมรู้สึกว่าอีเวนต์ portal นี่มันฟาร์มยากกว่าอีเวนต์กระต่ายเยอะเลยนะครับ เอ เอฟ เค หลายต่อนะฮะโอเคแล้วเดี๋ยวเราเอานี้ ซื้อซื้อซื้อปับอ่าซื้อนะหนึ่งอันนะฮะ มาแล้วหนึ่งกล่อง Quincy Box นะครับเปิดเลยเปิดเลยเฮ้ยมันวิวได้ด้วยใช่ไหมมันดูได้ใช่ไหมว่าของอะไรมีด้านในมีอะไรบ้างเอาดูไม่ได้เว้ย เปิดเลยฮะว่าเราจะได้อะไรนะครับ อ่ามีอันเดียวพอดีเปิดเลยครับ ในของอะไรเอ่ย ปั้งโอ้ได้เนื้อ โอ้ กูเมดเนื้อเนื้อของกูเหรอเศร้าอ่ะทุกคน เศร้าอ่ะลงตั้งนานได้แค่ <laughs> ก้อนเนื้อกากๆมานะฮะเดี๋ยวไปดูดิว่ามีอะไรมาให้สุ่มบ้างนะครับ โดยรวมอัปเดตนี้ก็ ผมคิดว่ามันดูเยอะนะแต่ที่จริงมันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำเท่าไหร่เลยทุกคนผมว่าเขาควรจะปรับปรุงเรื่อง อะไรหลายๆอย่างให้มันน่าเล่นกว่านี้นะรู้สึกว่ามันแบบมันยังน่าเบื่อเกินไปทุกคนแค่นั่งตี monster เอ เอฟ เค มันรู้สึกแบบมันวนอยู่แค่เนี้ยมันรู้สึกมันไม่มีอะไรที่แบบ หวือหวาหวือว้าวให้เราแบบว่าอยากเล่นเลยทุกคนโอเคครับก็อัปเดตนี้ขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์นะชอบมากๆกด sub ไว้เจอกันใหม่พันหน้านะทุกคนขอบคุณมากที่รับชมกันจนจบครับทุกคนไปครับเจอกันครับ